สวัสดีครับผมแฮท Hatchty Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดลูกกระดิ่ง และกดทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ มุ่งหน้าไปสู่ หนึ่งพัน subscribe ไปกันเลย
สวัสดีเพื่อนๆชาว Hatchty Channel ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันชิวๆนะอากาศดีๆนะ ก็พอดีเพิ่งจัดสกูตเตอร์ไฟฟ้าใหม่มานะ วันนี้เราจะไปตลาดเวิร์กันเลยไปะก็แล้วก็เดินทางด้วยรถ รถไฟฟ้านะครับรถ อี วี นะครับอ่าพอเรามาถึงครับเราสะดุดตากับร้านนี้เลยนะครับ เป็นร้านอาไก่ผัดชีสนะครับ ก็หอมไปทั้งตลาดเลยเพราะว่าทั้งกลิ่นชีสทั้งกลิ่นไก่เกาหลีทั้งกลิ่นแบบ โอ้โหสารพัดครับ แล้วนี่ตลาดเวิร์คนเยอะมากเลยนะครับ ก็เนี่ยเพราะว่าด้วยความอากาศดีด้วยมั้งเพื่อนๆ ก็เนี่ยผมก็เลยมาจัดไอ้นี่ดูไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับเขาก็เอาไก่ไปผัดในกระทะแบนนะครับ แล้วเขาก็ อ่าเนี่ยใส่ซอสใส่นั่นใส่นี่แล้วสุดท้ายพอเสร็จนะครับเขาก็เอา ไก่นะครับมาใส่กล่องแล้วก็ใส่ชีสลงไปนะครับ แล้วเขาก็ไฟ burn burn ชีสให้ไหม้นะครับโอ้โห จังหวะนี้คือยืนดูหน้าร้านแล้วแบบหอมสุดๆไปเลยเพื่อนๆ ก็นี่ครับนี่ นี่ครับใส่ชีสแบบหนักๆเลยนะครับ แบบว่าใส่แบบ จุกๆอ่ะเออ ก็ พอใส่เสร็จนะครับเขาก็นี่ครับ ใส่เอาไฟมา burn นะครับ burn เพื่อให้ชีสมันไหม้นะครับให้ชีสละลายนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็คือแบบ กลิ่นหอมมากเลยเพื่อนๆ จังหวะนี้คือหิวท้องร้องไม่ไหว แต่นี่นะครับพอเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วก็ห่อใส่กล่องอย่างดีนะครับแล้วเราก็ซื้อจิปาถะครับอีกสองสามอย่างนะครับไปเดี๋ยวเรา อ่าขับกลับกันดีกว่าเนาะนี่ครับเราก็มีตะกร้าใส่ของนะ เออไปเดินทางกลับกันดีกว่า นี่ครับเดินทางกลับนะครับก็ชิวๆนะครับขับด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่รีบร้อนนะ เดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำคลิปไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้กันนะครับ ว่ามันดียังไงมันอะไรยังไงมันขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่ครับไปชิวๆนะครับ อัตราเร่งดีมากๆก็ อ่ะเดี๋ยวเราไป กินข้าวกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรามากินข้าวสไตล์ญี่ปุ่นกันดีกว่าพอดีผมเพิ่งไปตลาดเวอร์มา และไปโดยใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะ ก็เดี๋ยวผมจะแทรกคลิปให้ดูนะว่าแบบไปยังไงกลับยังไงนะโอ้โหโคตรหวาดเสียวเลยครับเพื่อนเพื่อนพอดีเพิ่งได้อ่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าใหม่ก็เลยลองเชิงอ่ะลองดูว่ามันจะวิ่งไปได้ถึงไหนอะไรยังไงนะก็ มากลับมารีวิวกับข้าวกันดีกว่า ก็นี่คือทั้งหมดที่เราไปซื้อมาในวันนี้นะนี่ ลองอย่างแรกเลยครับ คือโทคัตสึครับหมูข้าวหน้าหมูทอดนะครับอันนี้ ไก่ผัดชีสนะครับเป็นไง แล้วก็อันนี้พิซซ่าญี่ปุ่นนะครับไม่รู้เห็นไหมไม่รู้พิซซ่าญี่ปุ่นนะครับอันนี้ร้อนมากชาบูผมเอาไปอุ่นเตาเลยนี่ชาบูน้ำดำนะครับผมต่อไข่เพิ่มอีกหนึ่งฟองนะ ก็เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงเนาะ เอาอีกแล้ว อืม ผมไม่ค่อยชอบที่ว่ามันรัดมาแน่นๆเลยอะ คือตอนนี้กลิ่นทั้งห้องหอมหวนไปหมดแล้วหอมมาก นึงนะแกะไม่ออก อืมอืม โอเคแกะได้ละน้ำจิ้มของชาบูน้ำดำนะ อ่าเทไปเลย ปาบก็น้ำจิ้มสุกี้นั่นแหละ ไม่มีตะเกียบไม่เป็นไรเรามีจากอันนี้อันนี้คือตะเกียบนะ ป้นมาเลยละกันไปแดนเราหักตะเกียบอย่างนี้นะมาไม่ใช่อย่างนี้ตั้งหักนี่เป็นไงเราเริ่มจาก อืมอันนี้อร่อยเริ่มจากพิซซ่าญี่ปุ่นก่อนแล้วกันเนาะอืมที่ผมสั่งมาก็เป็นไส้ original นะก็ซื้อที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะ อืม อืมมายองวาซาบิอร่อยมาก อืม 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 อย่างที่สองนะที่เราจะลองนะ อืม ชีสแข็งหมดแล้ว วันนี้อากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆเนาะ อืม อืม อืมไก่หอมอืม อืม มีผักแล้ว อืมดีมากๆส่วนชาบูน้ำดำนะ ครับ นี่นะ อืม โอ้ยอร่อย คือดีมาก เรายังไม่ได้ลองหมูเลยนะครับหน้าหมูเลยนะ อืม อืม อืมเรามาลอง ลองข้าวหน้าหมูดีกว่า ดูหมูดิ ดูดิ อืม หอมอยู่นะ อืม อืม มื้อนี้ผมเสียตังค์เท่าไหร่วะ หกสิบเก้า ชาบูแปดสิบ อันนี้สี่สิบเก้าบาท อันนี้สี่สิบห้าบาท ก็รวมแล้วจะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปบวกกันแล้วกันอืม นี้ไม่แพงนะอยากรู้ว่า ก็มี ชาบูแปดสิบ ค่าหน้าหมูเท่ากับคือหกสิบเก้าบวก สี่สิบเก้าบวก สี่สิบห้าบาท มื้อนี้ผมเสียตังค์ไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสามบาทนะเพื่อนๆ การเดินทางของผมใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะอืมแผ่ไว้ให้ดูโคตรดีเลยอ่ะเดี๋ยวว่างๆนะจะมาทำคลิปสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ดูดีกว่าคือตัวนี้เป็นตัวของตัวใหม่แล้วนะไอตัวเก่าที่เห็นในคลิปที่แล้วอ่ะขายไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่กว่าเดิมดีกว่าก็ใช้ดีมากเลยนะอืม อืมอืม อืม อร่อยทุกอย่างเลยวันเนี้ย อืมสรุปวันนี้ใช้เงินไม่ถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะแต่ได้กินอาหารญี่ปุ่นแบบเกือบครบเลยนะ เนี่ย อืม อืมอร่อยนะ อืม อืมเออโอเค อืม อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้ อืม เดี๋ยวมันจะนานไปนะเนี่ยอืม วันนี้ไม่มีอะไรนะก็คือมากินให้ดูเหมือนเดิมก็คือคลิปเนี่ยกินให้ดูเหมือนเดิมแหละอืม เนี่ยคือจริงๆอ่ะอาหารญี่ปุ่นครบๆอ่ะมีสุกี้ชาบูน้ำดำมีไก่ผัดชีสมีพิซซ่าญี่ปุ่นแล้วก็มีข้าวหมู อ่าข้าวหมูทัตสึด้งโทคัตสึเลยเป็นข้าวหน้าหมูทอดอะเพื่อนๆคือราคาหมดนี่ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเลย ไม่ต้องหาอะไรแพงๆก็ได้นะยุคนี้เนาะอะไรก็แพง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม อืมอืมอืม ว่างๆเพื่อนไปตลาดเวิลด์มาร์เก็ตได้นะของกินเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยเนี่ยผมก็ค่อยเอามาซื้อมากินซื้อมากินให้เพื่อนดูเนี่ยก็ ดีทุกอย่างไม่แพงละราคาตลาดอ่ะอืม โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนละกันแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะชอบคลิปแนวๆนี้นะผมฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Hatchty Channel ด้วยนะนานๆทีจะโผล่มาทีแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าแบบงานยุ่งมากเลยแล้วก็แบบอืมหลายๆอย่างคิดไม่ออกด้วยแหละว่าจะทำอะไรโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบายผมไปแล้วโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับ